สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด สี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ วันนี้พูดเรื่องอสมบัญชีสอง อสมบัญชีสองก็คืออสมที่ ผ่านการอบรม และทำหน้าที่เป็นอสมมานาน แต่ยังไม่ได้รับเงินค่าป่วยการครับ หลายท่านเคยสอบถามมาว่า จะได้รับเงินค่าป่วยการเมื่อไหร่ คลิปที่แล้วเล่าไปแล้วครับเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด อันนั้น เล่าให้ฟังเมื่อวันที่แปด ในกรณี ที่ พี่น้องอสมท่านใดที่ผ่านการอบรมอสมแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ ไม่ ไม่มีชื่อในการออกคำสั่งโดยคณะกรรมการสนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกลางของจังหวัด ไม่มีชื่อในคำสั่งให้เป็นผู้ได้มีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการ ยังไม่มีชื่อในคำสั่ง ตั้งแต่ตุลาคมหกหกเป็นต้นมายังไม่มีชื่อในคำสั่ง กลุ่มนี้ครับ หลายจังหวัดได้รับโควต้าให้เพิ่ม ได้รับ หลายจังหวัดได้รับ โควต้าให้เพิ่มจำนวนอสมได้รับค่าป่วยการ หลายจังหวัดได้ส่งเรื่องไป ทำเรื่องเสร็จแล้วและส่งเรื่องไปส่วนกลาง แล้วก็ประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดส่วนกลางจะจะประชุมกันโดยคณะกรรมการ จัดสรรโควต้าอสมมีสิทธิ์รับค่าบริการนะครับเขาจะจัดสรรโควต้า และจะอนุมัติพออนุมัติปลายเดือนนี้จะส่งเรื่องกลับไปจังหวัด พอจะพอส่งเรื่องกลับไปจังหวัด จังหวัดจะมีการออกคำสั่งให้อสม เหล่านี้ เมื่อได้รับโคเมื่อได้รับอนุมัตินะครับ จังหวัดจะออกคำสั่งให้อสมเหล่านี้ มีชื่อเป็นอสมมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าบริการนะครับ โดยจะเริ่มให้ เป็นอสมเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไป และจะได้ค่าบริการเดือนแรก คือค่าบริการของเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดและจะได้รับเงินครั้งแรกสิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเพราะว่าค่าบริการของเดือนมิถุนายนไปออกกลางเดือนกรกฎาคม อันนี้ กลุ่มนี้จะได้ไม่ได้เงินย้อนหลังตั้งแต่ตุลานะครับ ไม่ได้เงินย้อนหลังตั้งแต่ตุลาเพราะก่อนเพราะตั้งแต่ตุลาหกหกเป็นต้นมายังไม่มีรายชื่อในคำสั่งเป็นอสมมีสิทธิ์รับเงินค่าบริการนะครับ กลุ่มนี้จึงจะได้เพียง วันที่สิบห้ากรกฎาคมนี่ได้เดือนแรกได้ค่าบริการของเดือนมิถุนายน สองพัน บาทเดือนแรก และเดือนต่อไปค่าบริการของเดือนกรกฎาคมก็จะไปได้กลางเดือนสิงหา สองพัน ก็จะได้ สองพัน แบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนไปนะครับอันนี้อสมบัญชีสองกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้หรือบางจังหวัดไม่มีอสมบัญชีสองเลย แต่ว่าได้รับโควต้าให้ เพิ่มจำนวนอสมมีสิทธิ์รับเงินค่าบริการจังหวัดก็แจ้ง เรื่องเข้าไปแล้วทำเรื่องเข้าไปแล้วและพอวันที่ยี่สิบพฤษภาคมเขาอนุมัติมา จังหวัดก็จะต้องไปออกคำสั่ง ให้อสม มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป กลุ่มนั้น ก็จะจัดอสมเข้ามา เป็นเป็นอสมและเริ่มทำงานมิถุนายนเดือนแรกและสิบห้ากรกฎาคมรับค่าบริการเดือนแรก สองพัน นะครับก็จะ เป็นแบบนี้ก็มีในในบางจังหวัดที่ไม่มีอสมบัญชีสองมาก่อนแต่ว่าได้รับโควต้าให้เพิ่มจำนวนอสม ที่มีสิทธิ์รับค่ารับค่าบริการก็จะอบรมอสมขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ชื่ออสมในคำสั่ง ให้มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการเริ่มมิถุนายนเป็นต้นไปแล้วก็จะได้รับค่าบริการเดือนแรกสิบห้ากรกฎาคมเป็นค่าบริการของเดือนมิถุนาทำนองนี้นะครับในการเพิ่มจำนวนอสมมีสิทธิ์รับค่าบริการนะครับ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวนี้ ทางเจ้าหน้าที่กรมสบสเขาบอกว่าอย่างนี้ มีอีกกลุ่มหนึ่งอสมบัญชีสองอีกกลุ่มหนึ่งนี่จะได้รับตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่ตุลาหกหกเป็นต้นมาเลยเดือนละ สองพัน เต็มมาเลยนะครับคือถ้าใครเป็นอสมมาแล้วหลายปี และ และตั้งแต่ตุลาหกหกเป็นต้นมานี่ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาหกหกเป็นต้นมานี่ มีคำสั่งให้ปฏิบัติงานเป็นอสมและเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการตั้งแต่ตุลาคมหกเป็นต้นมานะครับอสมบัญชีสองกลุ่มนี้นะครับอสมบัญชีสองกลุ่มนี้ที่เป็นอสมมานาน ถ้าหากว่าจังหวัดใดทำคำสั่งให้อสมบัญชีสองกลุ่มนี้ เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการตั้งแต่ตุลาหกหกเป็นต้นมากลุ่มนี้ จะได้เงินตกเบิกตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหก เป็นต้นมาเลยนะครับก็จะได้เดือนละ สองพัน ตั้งแต่ตุลาคมหกหกเป็นต้นมาเลยแต่จะเริ่มได้รับเดือนใดตกเบิกย้อนหลังนั้น อันนั้นต้องสอบถามคุณหมอของท่านนะครับ มันจะมีอสมบัญชีสองมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนี่ ไม่เคยมีชื่อให้มีสิทธิ์รับค่าบริการตั้งแต่เดือนตุลาเขาก็จะให้ เริ่ม มีชื่อมีสิทธิ์รับค่าบริการมิถุนายนเป็นต้นไปจะได้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแรกค่าบริการโดยเป็นค่าบริการของเดือนมิถุนายนกลุ่มนี้ไม่ได้รับตกเบิกนะครับ แต่อสมบัญชีสองกลุ่มใดมีชื่อในคำสั่งมีสิทธิ์ให้ได้รับค่าบริการ ตั้งแต่เดือนตุลาคมหกเป็นต้นมากลุ่มนั้นจะได้ตกเบิกย้อนหลัง สองพัน มาเลยทุกเดือนนะครับแต่จะได้เมื่อใดนั้น รอติดตามข่าวกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ